มาแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเชิญตรงกลางเลย โอ้โห ชื่นใจ แฟนๆที่เขามาตั้งแต่หกโมงไม่นอนไม่อะไรเลยนะคะหกโมงเช้านะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านทักทายแฟนๆที่อยู่ที่นี่ก่อนดีกว่าค่ะ
Hi everyone. เหนื่อยกันไหมครับผม อ่ะ
เอาใหม่สิ
เหนื่อยไหมครับผม
เหนื่อยไหม
กินข้าวกันยัง
กินข้าวกันยังคะ โอเค
สวัสดีครับบิวครับ อย่าตากฝนกันนะครับ
โอ้โหน่ารักมากนะคะ พูดถึงห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวนิดนึงดีกว่า สองหนุ่มเดินเข้ามาเห็นแบบลุคใหม่โฉมใหม่แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ ไปบ้างก่อน
เอ่อ โอเคอ๋อฮัลโหลฮัลโหลโอเคได้ยินไหมครับ รู้สึกอ่าประทับใจมากเลยครับผม เพราะว่าอ่าเซ็นทรัลเนี่ยโดยเฉพาะเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยมันเป็น
อืม
สถานที่ที่อัปเดตตลอดครับผมแล้วมันทำให้การช้อปปิ้งเนี่ยเป็นอะไรที่บอกว่าน่าสนใจแล้วก็สนุกตลอดครับผม
อืม อืมค่ะ
It never ceases to amaze me.
อืม นะคะ
เออสำหรับบิวเองบิวก็มาที่นี่ค่อนข้างบ่อยครับ แล้วก็เออชอบมาเดินช้อปปิ้งอะไรต่างๆ
ค่ะ
เพราะว่าเขามีการอัปเดตตลอดทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมีอะไรหลากหลาย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นของช็อป กินของใช้อะไรมีทุกอย่างครบเลย
ใช่ หรือแม้แต่ใครที่ชอบอยู่บ้านก็มี item สำหรับคนที่อยากอยู่บ้านด้วยนะคะของใช้ในบ้านนะคะอ่ะวันนี้เชื่อว่าใครที่ติดตามสองหนุ่มเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าเขาจะมีแบบโชว์พิเศษด้วยอ่า
ใช่ครับ
ไปว่านหัวเราะอ่ะ
คิดว่าเขาน่าจะรู้กันหมดแล้วครับผม
โอเค โอเค พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
อ่าอุ้ยเดี๋ยวเขาน่าจะรู้กันหมดแล้วเขาจะโชว์อะไรคะงั้นถามแฟนคลับโชว์อะไรคะรู้เปล่า
ไง
โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้พิเศษจริงๆนะคะ กับโชว์นี้นะคะ จาก จากน้องบิวนะคะ โอ้โห เป็นเพลงอะไรยังไงพอจะแบบแอบแย้มๆให้ฟังได้ไหมแนวไหน
คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักเพลงนี้นะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าแนว
แนวไหนน้อง
น่ารักน่ารักนิดนึงครับผม
อ๋อแนวน่ารักน่ารัก
แต่ว่าถ้าเกิดใครรู้จักเพลงช่วยกันร้องด้วยนะครับผม
อ่ะใครรู้จักอย่าลืมช่วยน้องด้วยนะคะ ตอนนี้ถามน้องบิวก่อนพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมนะ โอเคสองหนุ่มพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับโชว์พิเศษของเราด้วยค่ะ
จบเพลงแล้วผม สักวัน ได้ถูกลืม คิด ความคิดถึงของเธอและฉันมันเท่ากันหรือเปล่า ถามจริงๆว่าเธอ ว่าความคิดถึง ส่งได้ไหม
โอ้โห ขอเสียงกรี๊ดดังอีกครั้งให้กับคุณไบเบิ้ลและคุณบิวนะคะ โอ้โห
จะพูดอะไรว่าแค่แค่น้ำจิ้มครับผมเพราะ
น้ำจิ้ม appetizer แล้วเมื่อไหร่จะแบบ main เร็วๆนี้เร็วๆนี้ โอเค เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะคะว่าสองหนุ่มยังอยู่กับเรานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะพาทั้งสองหนุ่มไปเดินทัวร์ ลุคใหม่โฉมใหม่ของเซ็นทรัลลาดพร้าวกันนะคะ
อ่า
เดี๋ยวตอนนี้ให้ทั้งคู่ไปพักก่อนนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณไบเบิ้ลและคุณบิวอีกครั้งหนึ่งค่ะช่วงนี้
ขอบคุณคร
คัรับผม
บ
โอเค เดี๋ยวให้ไปเตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวไปพักก่อนได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยววันนี้เรายังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ พูดถึง
Now that I got this, let me show you this stuff is real. Smooth like butter, you you and I.